ต้มปลากิน นอกบ้านพี่น้องปิกนิก
จดไว้แล้วเบอร์โทรน่ะ
อันนี้ขนาดดังห้า ผมไม่ได้ดังสาม
ปลาสวยปลาขาวสวยนี่นะ
ไม่ทำ
ปลาขาวสวย
เออปลาขาวสวย
แต่ว่ามือ
ต้มปลา ต้มปลากินข้างนอก
อื่นเนี่ยจะเอาดังสองหาลง ลากปลาขาวสวยอย่างเดียวเลยไม่จักตัวเนี่ยเด้อละก้อยกินเที่ยงเนี่ย เอาคือว่าได้สองตัว
อย่างนั้นปลานี้ไง
ต้มปลาด้วยพี่น้องมากินต้มปลาต้มปลาแซ่บนัว กินกลางป่ากลางดงนะครับวันนี้
เดี๋ยวบางแห้ง
โอ้ต้มปลาเป็นแซ่บพี่น้องเอาขึ้นมาจากปูนน่ะปูนเขียนน่ะตัดไป ทางเขียน ตัดกล้องไปทางเขียนเลย เห็นไหมเห็นไหมมองต้มปลาเขา ปิดไว้
พอแล้วลูกลาพอแล้วได้ลายแล้ว
ยังไง
พอแล้วเด้อ บ่มีสิลูก
เอออัน
คือได้ที่ขั้นคือบ่ไว้แท้
แดดกระห้อน
ว่าไหนไปเบิ่งก่อนน่ะติ
กินแบบลูกทุ่งพี่น้องเอ้ย พามากินข้าวปลาจากมื้อนี้
วันนี้กูขึ้นหลายกว่างวดที่แล้ว
ใส่เข้าละ
มันราคา30นะ
ใส่
ท่านในพ่อเลยมึงอ่ะ กูพอแล้วกูเอากูจะปลาขาวซอย
แป้งนัว ใส่แป้งนัว สไลด์แซ่บหลายเด้อนี่แป้งนัว
ก็อยู่นี่นั่นตัว กูจะไปคัดไปคัดให้เรา
ใส่เกียร์ไปแล้ว อันนี้กับผงปรุงรส
ค่อยไปเอาให้เรา
เล็กน้อย พ่อพี่ยังไม่บังปลายังไม่ให้พี่น้องเพิ่นบังปลาเนี่ยปลาเป็นแซ่บแต่แซ่บเพียแต่ว่าอย่าขวมเด้อ <laughs> ขวมลงมานี่
ความนี้ไม่ได้กินเลยแล้ว
ไม่ได้กินเลยให้พร้อมเพียเพิ่งพี่น้องเป็นแซ่บบ่เป็นแซ่บบ่ พี่น้องน้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้งเพีย ลูกหลานคอยกระเสียงดังเลยพี่น้องเอ้ยพาลูกหลานมากินข้าวปลาเหมือน
เอาเฮ็ดเด้อห่มสิขาดเด้อเอามาไว้ลูกเอามามามา
โอ้ร้อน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 
สิขาดห่มยายรถเอามาไว้ กำงับไว้เลย
ร้อนจุงเลยโอ้บะหมี่แบบพริกหน่วยกับกระเทียมกีเตยเนาะ โอ้เอากระเทียมมากีเตยแม่ชิมเบิ้ง
ข้างกัน
โอเคแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวเขาไปพอกันตอนกินเลยจ้ะ
ไปทางไหนบ่เนี่ย
เอาวางลงเลย
เอาวางลงเออเอา
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ไปกินข้าวปลาแล้วจ้ะ
ยังลูกกิน
แซ่บๆเบิ่งจ้ะญาติพี่น้องมากินข้าวปลา
ปลาหรือต้มปลา
เด้อจ้ะ
อ่ะ
แซ่บ
มาเด้อครับกำลังแซ่บ
ปลาดิ เอาเดี๋ยวดิ
เออเดี๋ยวแม่เอาให้เขาก่อน
เต็มนี่เลยเนี่ยครับ
ตั้งไว้ทั้ง
สันเขื่อนไหมสันเขื่อน
เขื่อนลำเปล่า
ครับครับ
พี่
นี่ก้อนมอน
ม่อนใช่ปะ
ต้มปลานะต้มปลาต้มปลา ดูต้มปลา
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ก็บ่เอานี่ยกให้เพิ่นน่ะ
ครับ
อือหือ
ก็มีอย่างลูก
โอ้ย บังงเหี่ยวตัวไหนไหม
เราก็ต้มเบ็ดเบ็ดยังกินเบิดแล้ว
เอากินน้ำเนี้ยบังงเหี่ยวน่ะ
มันคือบ่ยกตัวนี้ให้เพิ่นด้วย
ปอหอมเอาหอมเปรย์เอาหอมอันนั้นมาแม่
แปะตะตำหุ่งกับมีเลยพี่น้อง
มาหมดเลยมาหมดเลย
ต้มเมี่ยงสิ
บ่กำมา
มันนั่งยากต้องนั่งข้างๆกันตอนนี้
กินน้ำบังงเหี่ยวน่ะ กินเป็นบ่ ได้เขียวเรายำยำรส นี่เหรอ
ป้า
มันก็สิถามด้วยป่ะเนี่ย
เนี่ย
ห่อเมียง
มาลากินเป็นบ่
มันอยากกินไก่บ่
ห่อเมียง ฮะ
กินบ่เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยว
ตาห่ออย่าง
แซ่บแซ่บ
กินไก่บ่เนี่ย
กินเป็นจีมากเลย
โอ้ยเห็ดน้ำคนเย็นเดี๋ยวคนเย็นพาเห็ด
เฮ็ดจังได ยังกินเนาะ
อือหือ
โอ้ย
อะไรเนาะ ไปกินไม่ได้ก็ว่างไว้ลูก
นี่หน่อยกินไม่ได้ นี่หน่อยมาเก่งนะมากินผัก มาเก่งนะ ประตูก็ปิด
แค่แต่ยัง
เสียงประตูบ่เปิดบ่ปิด
ยังประตูรถลูกอ่ะ
มันบ่ปิด
แซ่บจนเฮียครั้ง
อย่าสอเด้อลูกอย่าสอเด้อ
ตักบ่มือเจ้ามาบ่ถามกับบ่ปาก
ขออนุญาตกินข้าวกันนะจ๊ะ
มึงให้เว้าเด้อ
มันกินยาก นี่จ้ะ บรรยากาศมากินข้าว นอกบ้านมื้อนี้อาจจะเป็น มืดๆครึมๆเพราะว่า มันเหมือนฝนจะตกเลยจ้ะ มากินข้าวอยู่สันเขื่อน อุบลรัตน์
มาหลักกัน
มันเป็นสันเขื่อนดีว่าผิดจ้ะขออภัย ตรงนี้เขาเอิ้นว่าหยังก็ป้าหางเขื่อนต่อ หางเขื่อนอุบลรัตน์ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่จ้ะเพิ่นออกไปหาปลา พากันเอาเบ็ดมาตึกปลาแล้วก็กินข้าวข้างนอก พุ่นนะจ๊ะบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศกินข้าวบรรยากาศกินข้าว
แซ่บ
นี่จ้ะบรรยากาศกินข้าวโอ้มาเด้อพี่น้อง
โอ้ยน้ำโกโก้พี่น้องเอ้ย
เปิดกินต้มปลา
ปลายุงก็แซ่บแท้ขอสวยบ่ทันได้
เดี๋ยวกันได้จ้ะเดี๋ยว ไปพอกันไหมได้อพี่น้องมื้อนี้
ญาติกิน
บ๊ายบาย